เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอก ร้องไห้อีกแล้ว ไม่ได้ร้องสักหน่อย ก็แค่ แกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องทุกข์ทรมานขนาดไหนกับข่าวลือที่น่าอายที่เกิดขึ้นเพราะแกแค่ไหน ขายขี้หน้าสิ้นดี พี่ ยอมแพ้เถอะน่า เดี๋ยวผมไปจับกระต่ายตัวผู้ล่ำๆสักตัว มาใส่กรงคู่กับพี่ให้เอง <laughs> ฮ่า ทำลวกๆไปก็ได้ ยังไงท่านวีวีก็ไปฟ้องคุณผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า โชคดีไปนะครับ แค่รู้สึกว่าการถูกทิ้งมันเจ็บปวดใจกว่าที่คิดก็เท่านั้นเอง กลัวถูกจับกินเหรอ อืม งั้นก็ร้องไห้อีกสิ หา ทำไมถึงหมกมุ่นกับน้ำตาขนาดนี้เนี่ย เร็วเข้า <laughs> นะ น้ำตา ชิ มันไม่ยอมไหล ใจแกยังสู้ไม่พอ จะจับกินมะรืนนี้แล้วนะ พยายามกว่านี้อีกหน่อย อะ นอนนิ่งๆซะ เอาให้เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ แกทำฉันหงุดหงิด ค่ะท่าน ตามบัญชาเลย เฮ้ย นายนี่มัน <laughs> มองอะไร เปล่า ไม่มีอะไร ว่าแต่ จะไปข้างนอกเหรอ ไปข้างนอกใช่ไหม รีบไปเถอะ ไปไกลๆ ไม่ต้องกลับมานะ บ๊ายบาย ท่านกระต่าย เอ๊ะ ฉันชื่อเมมี มารับใช้ท่านกระต่ายตามคำสั่งของนายน้อยค่ะ โอ้โอ้ พักชมสิ่งที่น่าสนุกสักครู่ กิจวัตรประจำวันของวีวีและเมมี่ เที่ยวชมรอบคฤหาสน์ สุดยอดเลย โอ้ เยี่ยม เวลาอาบน้ำ เวลารับประทานอาหารวันนี้กับข้าวไม่ค่อยหลากหลายเลยแฮะ ง่ำง่ำ ดึ๋ง เดินเล่นในสวน คฤหาสน์หลังใหญ่ไม่ใช่เล่นๆเลยแฮะ เป็นขุนนางเหรอ ดูจากที่ทุกคนเรียกหมอนั่นว่า นายน้อย งั้นก็แปลว่าเขาเป็นบุตรหลานของผู้นำแห่งคฤหาสน์นี้สินะ อืม จะจับกินวันมะรืนแล้วนะ พยายามอีกหน่อยสิ ฮิฮิฮิ อี สยองเป็นบ้า หืม ประตูนี่นา ฉันลอดออกไปได้ โอกาสนี้มีแค่ตอนนี้เท่านั้น ถ้างั้นพยายามเข้านะครับ ต้องไปแล้ว ฉันจะไป หลบไป หลบไปซะ จะสำเร็จแล้ว ปัก ว้า โป๊ก โอ๊ย มะ มีดสั้นโผล่มาจากไหนเนี่ย ท่านกระต่าย นอกคฤหาสน์มันอันตรายนะคะ อ้า คะ คนที่พิลึกเป็นบ้า หืม อะไรเนี่ย เลือดท่วมเลย